อธิษฐานเนาะ
ใช่ใช่
แหมมันแบบขนลุกอ่ะแล้วคนตอนคนเปล่งเสียงนี่มันก้องไปทั้งท้องสนามหลวงเลยอ่ะ
แล้วก็ออกมาจากใจด้วยแววตาด้วยน้ำเสียงนี่คือ ไม่มีวันแพ้แน่นอนพี่ปอง
ไม่มีวันแพ้แน่นอนค่ะคือและแปลกใจนะเรา รัฐบาลไม่ได้จัดงานฉัตรมงคลเหรอฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนแรกว่าจะ เลือดแดงรวมตัวกันวันนี้แต่
ใส่ชุดสีดำ
ไม่
ไม่ได้ไม่
มี อะไรยังไง
มีคนประนาม
นะ วันนี้เขาไม่ให้เราด่าเราก็ด่าอยู่ในใจไม่เป็น
ค่ะ แล้วก็วันที่10ก็จะมาวันที่10
ใช่เขาจะมาวันที่10แล้วพรุ่งนี้เราพักใช่ไหมคะพักวันหนึ่งใช่ไหม
ยังไงไม่ทราบค่ะเห็นลุงกำนันเกียรติเขาเปลี่ยนแกตลอดนะคะ
ล่าสุดบอกไม่รู้บอกว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มลุยกันวันนี้หลังจากนั้นลุยยาวแล้วค่ะ
ก็น่าจะมีพักบ้างนะคะเราติดต่อกันมาหลายวันแล้วอะค่ะ
วันนี้เดินไม่เหนื่อยเลยนะพี่ปอง
ไม่เหนื่อยแป๊บเดียวเนาะ
ใช่แล้วพี่ก็แปลงร่างสวยสดไป
พี่ไวพี่ไวพี่ไวมากพี่ไวมากพี่แบบว่าพอไปถึงปุ๊บพี่ก็ปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นไป
มาก ถูก
พอสดุดีมหาราชาจบปุ๊บพี่กระโดดลงมา
พี่เปลี่ยนชุดนอนนอนไหมคะหรือพี่นอนชุดนี้แล้วตื่นขึ้นมาทำงานต่อได้เลย
ปั๊บปั๊บปั๊บ พี่ใส่ขนตา ใครเอาทยาที่สุวรรณมาเอาลงไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ <laughs> นั่งนี้แหละค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะเราอยู่ที่บนถนนเส้นที่กำลังจะพุ่งตรงไปเพชรบุรีค่ะต้นถนนเพชรบุรีนะคะ บนรถถ่ายทอดสดของเราอยู่ตรงนั้น แล้วนี่คือขบวนของลุงกำนันอยู่ตรงนี้คุณณัตยาด้านซ้ายพี่น้องประชาชนดูนะคะซุ้มเสียงของเขาเกิดก้องกันขนาดนี้ อาม่ามานั่งรอ มีอาม่าสองท่านมานั่งรอ เดี๋ยวนี้นะคะท่านผู้ชมคะไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยจะต้องมีอาม่าอากงคุณยายคุณย่าเด็กเล็กๆซึ่งเป็นกลุ่มแฟนคลับเหนียวแน่นมากของลุงกำนันนะคะเราเดินอยู่บนถนนต้น เพชรบุรี ถนนพระรามที่1ค่ะ ข้างหน้าไปคือแยกปทุมวันจำได้ค่ะแอสยามค่ะ
สยามแอสยาม
ใช่ค่ะจำได้จำโรงแรมแถวนี้ได้หมดนะคะคุณรัตยาคะ ต่อที่ต้อง ท้าทายกับหมายจับอย่างกล้าหาญนะคะ เป็นกบดานอยู่แถวนี้ค่ะ เขาไม่เรียกว่าหลบนะคะเขาเรียกว่าท้าทายหมายจับอย่างกล้าหาญด้วยการกบดานค่ะ
เรียกว่ากบดาน <laughs> ไม่ได้หนีด้วยก็อยู่
ใช่ค่ะทุกคนเดินกันนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสมากคุณรัตยาคุณเคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ไหมยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้ม
โอเคฮะ
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เดินทุกครั้งก็สนุกทุกครั้งครับมีความสุขที่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ครับ
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้โอ้โหคนเยอะมากครับคนเยอะแต่ก็สนุกดีครับตื่นเต้นทุกครั้งครับที่มากับลุงกำนัน
ตื่นเต้น ใช่ค่ะตื่นเต้นทุกครั้งที่มากับลุงกำนันนะคะแค่แสงเดินจนกระทั่ง รู้สึกได้เลยค่ะว่าน้องผอมลงแค่แสงขาวันนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เดินตามคุณพ่อทุกรอบทุกรอบเลยวันนี้เป็นยังไงฮะ
ไม่มีแรงพูดแล้วพี่บอม
เห็นเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงฮะ
อุ้ยประทับใจมากประทับใจ
กินหลายจานแล้วพูดสิ
ประทับใจค่ะชื่นใจมาก
เนาะเคยเห็นมั้มเนาะ
คนเยอะมาก
เนาะ
สวยมากนะคะเมื่อกี้ถ่ายรูปเยอะมาก เราไปลงนะคะค่ะ
ถ่ายรูปเยอะมาก
กล้องไปทางนู้นแล้วค่ะ
รูปเยอะมากค่ะ แขแสงค่ะแขแสงเทือกสุบรรณลูกสาวลุงกำนันเดินทุกรอบทุกทริปเลยค่ะไม่มีคำว่าเหนื่อยสำหรับแขแสงสู้ๆยกมือใส่
สู้ๆค่ะ
สูงๆสู้ๆค่ะ ขอบคุณมาก